สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรเด่นบน แบบสองตัวนะครับซึ่งเป็นสูตรเดินที่เข้ามาแปดงวดติดเลยทีเดียว ซึ่งก็ผมจะมาคำนวณ ให้ดูกันสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมา สูตรเด่นหลักหน่วยอันนี้ คำนวณได้เก้าสิบ นะครับ เข้าที่เก้ามาหลักสิบนะครับ ซึ่งสถิติสูตรเด่นหลักหน่วยอันนี้นะครับ ก็เข้ามานะครับที่หลักหน่วยเนาะต่อเนื่องนะครับ เจ็ดงวดติดนะครับจุดเจ็ดงวดติดงวดนั้นครับที่ออกศูนย์ หก สามได้สาม สี่นะครับ อันนี้คือสถิตินะครับที่สูตรเข้ามาเนาะ นี่ครับ งวดที่ออกศูนย์ หก สามยังเข้าอยู่นะแต่มา งวดนี้นะครับงวดล่าสุดที่ออกสาม เก้า ห้านะครับศูนย์นี้นะครับได้เก้าศูนย์นะครับมันไปหลักสิบนะครับ แต่มันก็ยังเด่นอยู่ระหว่างสิบหน่วยนะครับ มาดูสถิติสูตรนี้กันครับ สถิติสูตรนี้นะครับเริ่มเข้าในงวดที่ออกเก้าห้าหนึ่งครับในงวดแรกเด่นหนึ่งสอง ผลที่ออกคือเก้าห้าหนึ่งเข้าหลักหน่วย นะครับงวดที่สองเด่นเก้าศูนย์ออกเก้าเก้าศูนย์งวดนั้นนะครับ มาทั้งสองตัวนะ เก้าศูนย์ก็มาคู่กันเลยนะครับออกเก้าเก้าศูนย์ นะครับงวดถัดมางวดที่สามเด่นหกเจ็ด เจ็ดเข้าหลักหน่วย นะงวดที่สี่ครับเด่นหกเจ็ด ออกเจ็ดห้าเจ็ด ก็เข้าหลักร้อยด้วยนะครับถูกเป็นสี่งวดนะครับ งวดที่ห้าเด่นสี่กับห้างวดนั้นก็เข้าสามตัวนะครับเด่นสี่กับห้าก็มาด้วยกันเลยนะครับสี่กับห้าออกห้าสี่สี่ นะครับ ต่อมานะครับงวดที่ หก ได้แปดเก้าออกเก้าเจ็ดเก้า เก้าเข้าหลักร้อยด้วยนะครับนะครับมาที่สองหลักนะครับ งวดถัดมาครับงวดงวดที่เจ็ดได้สามสี่ออกศูนย์หกสาม งวดที่แปด คำนวณได้ตัวเด่นเก้าศูนย์ ออกสามเก้าห้านะครับ ก็ยังติดมาอยู่นะหนึ่งตัวเก้าเข้าหลักสิบนะครับ ถูกเป็นแปดงวดงวดนี้จะเป็นงวดที่เก้านะครับที่เราจะมาตามสูตรนี้กันต่อนะครับ แต่สูตรก็ยังติดมาอยู่ระหว่างสิบหน่วยเห็นไหมครับใน สถิติแปดงวดที่ผ่านมานะครับก็ติดมาอยู่ระหว่างสิบหน่วยนะครับ จะเป็นแบบสองตัวนะครับ ท่านใดที่สนใจสูตรนี้มาดูกันครับ วิธีการคำนวณนะครับ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะครับมาดูกันครับที่มาของตัวเลขนะครับในงวดแรกนะครับได้หนึ่ง สองจริงไหม วิธีการคำนวณสูตรนี้ก็จะใช้หลัก พันนะครับบวกด้วยหลักหน่วยบนบวกกันสามครั้งครับ บวกด้วยหลักสิบหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่จะเป็นสี่ ทีนี้นำมาบวกดูครับนำหนึ่งบวกแปดเป็นเก้าครับเก้าบวกสี่ สิบสามบวกสี่ สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ของที่ยี่สิบเอ็ดครับในงวดแรกครับได้เลขเด่นหนึ่ง สอง ออกเก้าห้าหนึ่ง หนึ่งเข้าหลักหน่วยนะครับ งวดที่สองครับได้เก้าศูนย์จริงไหมออกเก้าเก้าศูนย์ครับ วิธีการคำนวณใช้หลักพันนะครับบวกด้วยหลักหน่วยบนบวกกันสามครั้งบวกด้วยหลักสิบล่างหนึ่งครั้งหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่ สามบวกสามเป็นหก หกบวกหกเท่าสิบสอง สิบสองบวกสาม สิบห้าบวกสี่คงที่สิบเก้าได้เก้ากับศูนย์ งวดนั้นออกเก้าเก้าศูนย์ครับ อ่ะถูกเป็นสองงวด งวดที่สาม นะครับได้หกเจ็ดออกศูนย์เก้าเจ็ดครับวิธีการคำนวณนะครับใช้หลักพันบวกหลักหน่วยบนบวกด้วยสิบหน่วยล่างบวกด้วยสี่คงที่อีกครั้งครับ นำเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกสี่ สิบสองบวกสี่ของสิบหกได้เลขเด่นหกเจ็ด นะครับหกเจ็ด ออกศูนย์เก้าเจ็ด เจ็ดเข้าหลักหน่วย นะถูกเป็นสามงวดงวดที่สี่ นะครับได้เลขเด่นหกเจ็ดงวดนั้นออกเจ็ดห้าเจ็ดครับ วิธีการคำนวณใช้หลักพัน บวกด้วยหลักหน่วยบนบวกกันสามครั้งบวกด้วยสิบหน่วยล่างบวกด้วยสี่คงที่ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดบวกสิบสองบวกสี่สิบหกได้หกเจ็ดตัวเดิม งวดนั้นออกเจ็ด ห้าเจ็ดครับ ก็เข้าที่สองหลักคือเจ็ดเข้าร้อยหน่วยนะครับ งวดถัดมาครับงวดที่ห้าครับงวดนั้นเด่นสี่ห้าครับออกห้าสี่สี่ จริงไหมมาดูกันครับ จะใช้หลักพันนะบวกด้วยหลักหน่วยบนบวกกันสามครั้งนะครับบวกหลักสิบหน่วยล่างบวกด้วยสี่คงที่ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดสิบห้าบวกห้ายี่สิบบวกสี่ยี่สิบสี่เด่นสี่ห้าครับ ผลที่ก็คือห้าสี่สี่ครับ ก็เข้าทั้งสองตัวนะครับออกห้าสี่สี่ นะครับ ต่อมานะครับงวดที่หกนะครับงวดที่หกได้แปดเก้าครับออกเก้าเจ็ดเก้านะครับทีนี้มาคำนวณดูครับใช้หลักพันบวกหลักหน่วยบนกันสามครั้ง บวกด้วยสิบหน่วยล่างบวกด้วยสี่คงที่อีกครั้ง ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดสิบห้า สิบห้าบวกเก้า ยี่สิบสี่บวกสี่ ยี่สิบแปดได้แปดเก้าตัวเด่นนะครับแปดเก้า ก็จะมีมาระหว่างสิบหน่วยเนาะใน สี่ แปดงวดที่ผ่านมาในงวดนั้นออกเก้าเจ็ดเก้าครับ เข้าเก้านะครับ ต่อมานะครับ งวดที่เจ็ดนะงวดที่เจ็ดคืองวดนั้นที่ออกศูนย์หกสามนะครับสูตรนี้ได้สามสี่ครับมาตัวนะสามสี่ครับติดมาอยู่ระหว่างสิบหน่วยนะครับ จริงไหมมาดูกันครับวิธีการคำนวณสูตรนี้ก็ใช้หลักพันนะบวกด้วยหลักหน่วยบนบวกกันสามครั้ง บวกด้วยสิบล่างหน่วยล่างบวกด้วยสี่คงที่อีกครั้งห้าบวกเจ็ดครับเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกหกเท่ากับสิบแปดบวกหนึ่ง สิบเก้า สิบเก้าบวกสี่คงที่ยี่สิบสาม ได้เลขเด่นสามสี่นะครับงวดที่ เจ็ดผลที่ออกคือศูนย์หกสาม เข้าสามนะครับ งวดถัดมานะครับ ก็จะเป็นงวดที่แปดที่ผ่านมานะครับได้เก้าศูนย์ตัวเด่นนะครับสิบหน่วย นะครับออกสามเก้าห้านะครับ เก้าเข้าหลักสิบนะครับสูตรนี้นะครับก็จะมีอยู่สองสูตรนะครับงวดนั้นนะครับถ้าเราจับคู่นะก็จะมีโอกาสถูกนะครับสองตัวแต่มันเข้าตัวกลับเนาะจะมีสูตร ที่ได้นะครับหลักสิบตัวเดียวคือห้านะครับถ้าเราจับกับสูตรที่ได้เก้าศูนย์เราก็จะอยู่ที่สอง คู่ชุดก็จะเป็นห้าเก้าห้าศูนย์แต่มันออกเก้าห้า นะครับ อ่าทีนี้ก็มาลองคำนวณดูครับได้เก้าศูนย์จริงไหมนะครับจะใช้หลักพันนะครับบวกด้วยหลักหน่วยบนบวกกันสามครั้งบวกด้วยสิบหน่วยล่างครับบวกด้วยสี่คงที่อีกครั้ง เจ็ดบวกเก้าครับสิบหก บวกเก้า ยี่สิบห้าบวกสี่คงที่ยี่สิบเก้าได้เก้าศูนย์ เลขที่ออกคือสามเก้าห้าถัดจากศูนย์หกสาม เข้าเก้า นะครับ มาที่หลักสิบนะครับ สถิติสูตรนี้ก็เข้ามาต่อเนื่องแปดงวดติดเลยนะครับ เข้ามาแปดงวดแล้วนะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่เก้านะครับเราก็จะมาลุ้นกันต่อนะครับ งวดนี้นะครับมาดูกันว่าเลขเด่นจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปจับคู่เด่นดูกันนะครับ ทีนี้ก็นำผลที่ออกถัดจากศูนย์หกสามนำมาตั้งคำนวณต่อเลยนะครับก็จะเป็น เก้า สี่ หนึ่ง สาม เก้า ห้าครับ ล่างออกสี่ สาม วิธีคิดสูตรนี้จะใช้หลักพันนะครับบวกด้วยหลักหน่วยบนบวกกันสามครั้งครับบวกด้วยหลักสิบล่างหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วย เลขคงที่จะเป็นสี่นะครับทีนี้ท่านผู้ชมลองคำนวณดูครับนำหนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวก สี่เป็นสิบ สิบบวกสาม สิบสามบวกสี่คงที่ สิบเจ็ด ได้เลขเด่นนะครับ เลขเด่นบนนะครับบนงวดนี้คาดว่าน่าจะเป็นเจ็ดกับแปดนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับน่าจะมีมาให้เห็นที่สิบหน่วยนะครับ วันนี้เด่นเจ็ดกับแปดครับที่สิบหน่วยนะครับ อ่ะก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะที่น่าสนใจนะครับก็เป็นสูตรเดิมนะครับท่านใดที่ชอบนะครับสูตรเดิมก็จะเป็นสูตรนี้จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับถ้าชอบสูตรเดิมนะครับที่เข้าดีเนาะ อ่ะเห็นไหมครับมันก็จะเข้ามาแบบนี้นะครับก็เลือกเอาสูตรที่ชอบนะครับ อ่ะก็งวดนี้เป็นงวดวันที่หนึ่งมีนานะครับ จะเข้าอีกไหมนะครับได้เจ็ดกับแปดครับ ทีนี้ถ้ามาเทียบกับสูตรนะครับเด่นบนอันนี้นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเด่นบนแล้วนะครับที่เข้าดีเนาะสถิติสูตรนี้นะครับ เข้ามานะต่อเนื่องเลยนะครับ ก็หลุดแค่งวดเดียวนะครับ สถิติสูตรนี้ก็หลุดไปแค่งวดเดียวคืองวด จากที่เข้าต่อเนื่องมายี่สิบสี่งวดอ่ายี่สิบห้างวดนะครับ เนี่ยหลุดไปงวดเดียวคืองวดนั้นที่ออกสองสอง นะครับ งวดที่แล้วนะครับสูตรนี้เด่นเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ ผลที่ออกคือสามเก้าห้านะครับก็ยังเข้าอยู่นะหนึ่งตัว คือเก้าเข้าหลักสิบนะครับ ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ ก็สูตรนี้ใช้มาเป็นระยะเวลานะครับ ปีกว่านะครับ อ่ะก็ถือว่าเข้าดีนะครับหลุดไปงวดเดียว งวดนี้นะครับ งวดวันที่หนึ่งมีนา ได้ตัวเด่นนะครับ สี่ตัวนี้หกเจ็ดแปดเก้านะครับ คาดว่ามันน่าจะมีมาอีกครับอย่างน้อยก็หนึ่งตัวนะครับในสี่ตัวนี้นะครับได้หกเจ็ดแปดเก้าเพราะว่า ถ้ามาเทียบกับสูตรเนาะ นี้นะครับสูตรนี้เด่นสิบหน่วยก็มีเจ็ดกับเจ็ดกับแปดครับ ก็ตรงกันเนาะที่เจ็ดกับแปดนะครับ สองสูตรนะครับได้ผลลัพธ์ที่ ตรงกันนะครับเจ็ดกับแปดนะครับก็เป็นตัวที่น่าลุ้นนะครับก็เด่นทั้งสองตัวเลยนะครับเจ็ดกับแปด นะครับ ก็ลองนำไปจับคู่เด่นดูกันได้นะครับ สูตรเด่นบนนะครับสำหรับในงวดนี้เป็นงวดที่เก้าครับ จะเข้าอีกไหมงวดที่เก้าจากที่มันเข้ามาแปดงวดติดนะครับ เข้ามาแปดงวดติด งวดนี้เป็นงวดที่เก้าครับเด่นเจ็ดกับแปดครับ ก็เป็นสูตรที่น่าลุ้นนะครับอ่ะลองนำไปจับคู่เด่นดูกันได้นะครับเด่นบนงวดนี้ เจ็ดกับแปดครับงวดนี้นะครับเด่น ระหว่างสิบหน่วยนะครับ น่าจะมีมาสิบหน่วยนะครับแต่จะเน้นไปที่หลักหน่วยนะงวดนี้เจ็ดกับแปดนะครับ คาดว่ามันน่าจะเข้าหลักหน่วยครับในงวดนี้เนาะวันที่หนึ่งมีนานี้ครับ ถ้าถูกใจสูตรนี้แคปไว้เลยนะครับเป็นสูตรเดิมนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ